อันนี้คือที่มาของการเล่น
ใช่ครับไม่ได้มีอะไรมากเลย
แล้วเป็นไหม
<laughs> เอาจริงคือ
ความรักเป็นสิ่งสวยงาม
คือแบบมันไม่มีเพศอะผมว่าเอาจริง
เอาว่าถ้าเกิดถูกใจคุยกันถูกคอคลิกกัน
อ่า ใช่ใช่
เป็นบุ๋นได้ไหม
ก็มีโอกาสครับผมแต่ว่า
ว้าว
ถ้าถามผมแบบ ตอนนี้ก็อาจจะยังแบบเขาเรียกว่าอะไร ยังตอบไม่ได้100%อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดูไปก่อน
ใช่ อ่ะหวานเฉย
สองตากุ้มกิ่มแล้ว
หวานเฉยต้องใส่ตาวิงแล้วนะพี่
นั่นน่ะสิ
ไม่คือรายการนี้หลายมูดมากนะจริงๆงง
ตลก อะไรอีก ความจริงแต่มุมกล้อง
ความจริงแต่มุมกล้องหน่อย
นี่ไง
ได้จะได้แบบ
จะได้ภาพแบบดู
จะได้เรท15 บวกดูได้
ตายนะใช
ใช่เพราะ
เนาะ
่
ว่าเขาเป็นเด็กอยู่
อาจจะได้10บวกดูได้
เยอะแล้วแบบกรี๊ดนะจู
เอ๊ะ
เจ๊เอามือ อ่ะ
มือบังเอง
หนึ่งสอง
อยู่หน้าสิ
เอ้ยฟิน
เดี๋ยวมันจะดูเลทเกินไปเราแบบใช่
เอา
ไม่ปกติรายการนี้ก็ออกใต้ดินอยู่แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ครับ
เรียบร้อยค่ะทั้งการแข่งขันและการลงโทษของเราในวันนี้นะคะเป็นการลงโทษที่หวานฉ่ำมากที
ใช่
ใช่ครับผม
เดียวนะคะ
ครับผม
อ่ะก็ให้ทั้งสองคนฝากผลงานแล้วก็
ได้
ฝากช่องพี่ด้วยจ้าเชิญ
ตอนนี้ก็มีซีรีส์ด้ายแดงแล้วก็ลองของที่ on air ไปที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
ใช่ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับผมแล้วก็ มี MV ขอเวลาเร็วที่ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผม
ตอนเร็วๆนี้เนี่ยจะมีโปรเจกต์
ที่เราถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับผมก็คือ You Never Eat Alone ที่เราสองคนไปร่วมเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ครับผม ใช่ฮะแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือ
ใช่ครับผม
Seven Project ครับผม
เป็นโปรเจกต์ใช่ครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้เนาะประมาณต้นปีแล้วกันน่าต้นปีน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วครับผม
เร็วๆนี้ ใช่ต้นปีฮะ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ใช่แล้วก็ส่วนปีหน้าที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆของเราทั้งคู่นะครับผมก็คือเชือกป่านใช่ก็น่าจะเริ่มถ่ายทำกันต้นปีหน้าประมาณนั้นใช่ครับผมก็ให้เวลา10
เชือกป่าน ใช่ครับ ใช่
คนอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
เชือกป่านนี้เราจะได้เห็นอะไรเป็นการพากย์ต่อจากด้ายแดงไหมคะ
ต้องพูดก่อนมันไม่ใช่ไม่ใช่ภาค
มันไม่ใช่ภาคต่อ
เอาเหรอ
ต่อใช่มันคือไทม์ไลน์เดียวกันตอน
กับด้ายแดง
ด้ายแดงแค่แบบจะเล่าเป็นใน
โอ้
part ของบุ๋นกับเปรมเป็นหลักเฮวินกับน้องพีเป็นหลัก
โปรดิวเซอร์เขาให้ถามว่าในเชือกป่านเนี่ยเราจะเห็น
ว่า
love scene เยอะกว่าตอนด้ายแดงหรือเปล่า
มันก็ต้องจริงๆมันก็เยอะไปอยู่แล้วเนาะ
จริงก็ต้อง อาจจะเยอะกว่าต้องรอดูบทด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้บทก็ยังไม่เสร็จ
ใช่
อ่ะขายช่องบางพูนแคมปัสให้พี่หน่อย
ครับผมก็ฝากช่อง
ครับผมก็ แคมปูนแคมปัส
โอ้ ย แคม โอ้ย อะไรเนี่ย
ครับผมพวกเราสองคนก็ฝากช่อง
ครับผมก็ฝาก บางพูนแคมปัสด้วยนะครับผมของพี่หยกระดานั่นเองฮะ
ครับ ระดานั่นเองครับผมเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นบุ๋นเปรมระดาแล้ว
ได้ใช่มีรายการ
ไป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 เลยไปเลยไปเลย